งานกับคนอื่น แบบนี้ก็จะสามารถให้คนคนนั้นใช้เงิน 800 เยนเพื่อช่วยตัวเองออกไป ถึงตอนนั้นเขาจะกลับไปแต่งงานกับภรรยา และช่วยเธอ ภรรยาได้ยินแล้วไม่สามารถไม่สงสัย สามีจะใช้โอกาสนี้ทิ้งเธอ เมื่อได้ยินฮิโรสัญญาเธอจึงยอมตกลงอย่างไม่เต็มใจ ในวันถัดมาฮิโรมักจะพบปะกับคนที่รู้จักทางออนไลน์ แต่เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้ยินเรื่องการแต่งงาน ทุกคนต่างเลือกที่จะปฏิเสธ ความผิดหวังที่เกิดขึ้นติดต่อกันทำให้เขาหมดกำลังใจ เมื่อเขากลับมาสงบสติอารมณ์ฮิโรเข้าไปในห้องภรรยา พบว่าเธอได้หายไปแล้วฮิโรรีบโทรหารัน ปลายสายอีกฝั่ง เธอบอกเขาว่าเธอออกไปข้างนอก มีคนจ่ายเงิน 200 ล้านเพื่อซื้อเธอ เมื่อได้ยินเขารู้สึกตื่นเต้นมาก รีบบอกภรรยาว่าช่วยเขาออกไป แต่กลับพบว่ารันปฏิเสธ ชัดเจนว่าการหาคู่แต่งงานต้องเป็นคนที่มีฐานะทางการเงิน เดี๋ยวก่อนเธอพูดว่าอะไร ลาก่อนนะ ชีวิตที่แสนอึดอัดทำให้เธอเข้าใจถึงแก่นแท้ของการแต่งงาน รันตัดสินใจหย่ากับเขา แต่งงานกับเศรษฐีเพื่อช่วยตัวเอง ทั้งสองรู้จักกันเมื่อเธอทำงานในโรงพยาบาล เมื่อได้ยินฮิโรรู้สึกโกรธมาก ชัดเจนว่าเขาจะไม่ให้อภัยภรรยาของเขาง่ายๆดัง